ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ อันนี้มีลูกค้า Xmax นะครับ ก็ เป็นคนไต้หวันนะครับ เป็นคนไต้หวัน ก็เอาอุปกรณ์ มาให้ที่ร้านติดตั้งให้ ตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขายในไทยนะครับ ก็เป็นของที่ เอามาหิ้วมาจากไต้หวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง รับรองว้าวแน่นอน ครับอันนี้ก็เป็นโช้คหน้าของ Xmax สามร้อย ที่เราถอดออกมานะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็มีแกนโช้คนะสีทองนะ เป็นอุปกรณ์ ที่ ผมแล้วก็เพื่อนๆคงไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับ ตัวนี้มันก็คือเป็นเป็นชุด Cartridge ข้างในนะครับ เราจะไม่ใช้ระบบวาล์วเราไม่ใช้แกนโช้คเดิมเลย เพราะว่าตัวนี้มันใส่ไม่ได้ มันจะต้องติดตั้งพร้อมกับแกนโช้คใหม่นะครับ อันนี้เขาก็มีน้ำมงน้ำมันมาให้นะครับ ไกฟ้า Racing นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของไต้หวัน นะครับ เป็นแบรนด์ของไต้หวันเลย เปลี่ยนอุปกรณ์ครบชุดนะครับ มาซีลนะครับ ความพิเศษของมันนะครับ Cartridge นะครับ คุณสมบัติก็เหมือน Cartridge ของ Ohlins Cartridge ของแอนดินี่นะครับ สามารถที่จะปรับค่า rebound compression ได้แยกกันซ้ายขวานะครับ เนี่ยเปลี่ยนแล้วก็ ทำการเปลี่ยนซีลด้วยนะครับ ซีลนี้ก็มาเป็นชุดของเขาเลยนะครับ สีแดงนะครับ อันนี้เป็นฝาปิดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นจังหวะ rebound นะ อันนี้ก็จะเป็น compression นะครับ แยกการทำงานกัน ใส่ลงไปเนี่ยเป็น X-Max ที่ว้าวมากเลยนะครับ ถามราคาก็ อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาท ก็จะหล่อ หล่อเกินหน้าเกินตา <laughs> ก็หรือหรือเยอะนะหรือเยอะเหมือนซ่อมโช้คเลยนะครับ ก็คือจะถอดถอดหมดแล้วก็ค่อยติดตั้ง ชุด Cartridge เข้าไปใหม่นะเป็นสายพ่อบ้านใจกล้าก็ก็ไม่ควรทำนะเพราะว่าเดี๋ยวมั่ว มั่วแล้วก็จะเละนะ ของมีราคานะครับ อย่า อย่าศึกษาเองนะครับ เข้าร้านก็เข้าร้านที่มีความรู้ความชำนาญนะครับประเภทแบบว่า YouTube Certificate เนี่ยก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะฮะเราไม่ควรเอาโช้คดีๆของเราไปให้คนอื่นเขาศึกษา นะครับ ครับเราก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์เดิมก็ <coughs> เหลือนะครับ เราไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนชุด Cartridge เข้าไป นะครับ ปกติแล้วรถไซส์เล็กๆพวกนี้ไม่ค่อยมีใครใส่ Cartridge หรอกนะครับ ของแต่งรถอะเนาะถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ความดีของ Cartridge คืออะไรนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้วจะเห็นว่าหัวโช้คมันมีสีแดงสีน้ำเงินนะครับ ข้างหนึ่งจะเป็น rebound ข้างนึงจะเป็น compression นะครับ ข้างนี้นะครับจะเป็น rebound นะครับ ปรับได้ทั้งหมด สามสิบ คลิกนะครับ สามสิบ คลิกนะหรูหราไหมหรูหราเลยนะครับ หรูหราเลย <coughs> Compression ก็เหมือนกัน สามสิบ คลิก นะครับ <coughs> ก็ เป็นโช้คหัวตั้งใน Xmax สามร้อย ที่สามารถที่จะปรับค่า Rebound กับ Compression ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เฉพาะที่ผมรู้นะ ก็น่าจะเป็นคันแรกและคันเดียวในประเทศไทยนะครับ นะครับ คันแรกและคันเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ ก็อยู่ที่ช็อปผมแล้วนะครับ เป็นของคนไต้หวันนะครับ ถามว่าจำเป็นไหม สำหรับคนที่ต้องการ performance นะครับ ก็ ก็หามาติดตั้งได้นะครับ Cartridge ในบ้านเราก็จะมีมีอะไรบ้าง มีคันมีแอนเดนี่นะ มีแอนเดนี่ที่ทำนะครับ ไม่รู้ว่ามีของ Xmax สามร้อย หรือเปล่า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของไต้หวันนะฮะ ยี่ห้อไกฟ่านะครับ ก็เป็นผู้ผลิตโช้คนะครับ ให้กับรถสกูตเตอร์นะของไต้หวันนะ ฟังเจ้าของเขาก็เล่าว่า บริษัทนี้ดังนะครับ แล้วก็ X-Max ที่ไต้หวันนะครับ ใส่กันเยอะนะครับ ติดตั้งชุดนี้กันเยอะนะครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราติดตั้งชุด Cartridge นะของไกฟ้าเข้าไปแล้วนะครับ เซ็ตน้ำมันเรียบร้อย เปลี่ยนซีลใหม่นะครับ ทำการไข torque นะครับ โดยประแจ torque นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับ ก็อย่า over torque นะครับ เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ over torque ครั้งต่อไปก็จะถอดยาก clearance ก็จะเสียหายนะครับ ก็ติดตั้งล้อเข้าไปนะถึงคราวผ้าเบรกนะครับ ก็ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เนื่องจากว่าปั๊มที่ติดมามันก็จะให้ผ้าเบรกเกรดธรรมดามานะครับ ก็จะเป็นสีดำ สีดำอย่างนี้ เบรกก็จะไม่ค่อยอยู่ลื่นๆนะ ถ้าอยากจะอัปเกรดนะครับ ก็แนะนำเป็น Brembo Center นะครับ สีแดงนะครับ เบรกหยุดสั่งได้นะครับ การติดตั้งน็อตคาลิปเปอร์เบรกนะ ก็ไม่ลืมที่เราจะทาน้ำยากันคลายนะครับ ทำการไขด้วยมือนะครับ เราจะ ไม่ใจร้อนนะครับ ถ้าเราใจร้อน เราใช้เครื่องยิงมาเนี่ย เกิดมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเสียเลยนะครับ อลูมิเนียมพวกนี้เนื้อไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะฮะ โดนทีเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ เกลียวโบเลยนะ ครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการติดตั้งชุด Cartridge นะครับ ใน Yamaha Xmax สามร้อย นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และปรับ Rebound Compression ได้นะครับ ก็หรูหรานะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ Brembo Center นะครับ ในปั๊มสี่พอร์ตนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ